สวัสดีครับ พบกับผมช่องพายทรงสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็ เอา ผลไม้มาให้กับ น้องวัดนะครับ มาดีใจใหญ่เลย นี่ก็ สวัสดีสวยๆกันเร็ว ครับ ครับ ครับก่อนช่วย นี่ข้อควานเขาก็ไม่อยู่นะครับ ว่า ใส่ไว้ สองขาหน้าเลยนะครับ ข้อควานไม่อยู่ อันนี้ก็เกือบจะเที่ยงนะครับ ก็เลยต้อง ผูกขาหน้าทั้งสองข้างนะครับ เผื่อคนไปคนมานะครับ พ่อควานก็ไม่อยู่เลยช่วงกลางวันนะครับ ก็จะใส่สองขาหน้าไว้นะครับ เผื่อเด็กเผื่อคนแก่เข้ามาเล่นนะครับ พอได้ยินเสียงมาดีใจใหญ่เลยน้องวัด ก็ขอบพระคุณคุณแม่รัตดาวันมากๆนะครับ แล้วก็คุณแม่ ลำดวนนะครับ ลำดวนสายหานะครับ ก็ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับที่ได้ มีผลไม้หวานให้กับน้องไพวัฒน์ ได้รับประทานนะครับ ก็จะบำรุงน้องวัดด้วยและก็แม่สาวน้อยด้วยนะครับ ไปแต่ละทีก็ จะเอามาให้กับน้องวัดด้วยนะครับ ก็จะไลฟ์วันพฤหัสและวันอาทิตย์นะครับ ก็น้องวัดก็จะได้ทานวันเสาร์ แล้วก็วันจันทร์นะครับ รุ่งของวันหนึ่งนะครับ อากาศก็ลบๆนะครับ แดดไม่มีนะครับวันนี้ นี่ก็เนื้อตัวก็ เริ่มมีเนื้อ คนก็เริ่มจะ เริ่มจะหายแล้วนะคุณนะครับ เริ่มจะเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ก็ที่เดิมนะครับหลังโบสถ์นะครับ เพราะตอน บ่ายๆก็ จะมาผูกไว้ที่ต้นไม้ต้นใหญ่ ต้นโพต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ พอกลางคืนก็จะเอาเข้า กับ ที่ โรงช้างฝั่งติดกับ ลุงชุมพลนะครับ ตรงนู้น เอามาอยู่หลังวัดนะครับอยู่ ข้างหลังวัดนะครับนี่ ข้างหลังโบสถ์นะครับ จะได้ ไกลเด็กๆนะครับ เพราะเด็ก บางคนก็ซนนะครับ วันนี้เขาน่าจะหิวนะครับ กินแบบไม่เดินเลยนะครับเนี่ย ทุกครั้ง ก็ได้กินก็จะเดิน วันนี้นิ่งเลยนะครับ หลับตาด้วยนะครับ มีการทักทายด้วยนะครับ ก็มีลมนะครับอากาศก็บดๆไม่มีแดดนะครับ ก่อนไม่อยู่ก็ไม่ได้ แก้ออกนะครับ กลัวจะวิ่งนะครับ ก่อนก็คุณตาก็ไม่ได้เลี้ยงตั้งนานแล้วนะครับ คงต้องรอน้องอาร์ตกลับมาจาก พัทยานะครับ จากชลบุรีนะครับ น้องอาร์ตก็ ไปชลบุรี หลายวันแล้วนะครับ กินไม่เดินนะครับวันนี้ น่าจะหิวด้วยแหละ วันนี้ก็ไม่เดินจริงๆนะครับ น้องไพวัดหน้าตาเหมือนแม่เลยนะครับนี่ยิ่งโตยิ่งเหมือนแม่นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องสมสฤษดิ์ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ